สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บกันครับผู้ชม วันนี้ก๋วยจั๊บข้อกระดูกหมูนะครับผมแล้วก็คากิหมูนะครับ
คากิ
จัดกันเลยถ้าพีไม่ได้มาแน่นอนเอาช้อนตักช้ามากพี่ว่า
มีเลย
ฮะ ช้อนตักช้านะ มาครับผู้ชมก๋วยจั๊บครับผมก๋วยจั๊บ นี่ แต่อยากจะกินนะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เขาเรียกก๋ว ยจั๊บหมูตุ๋นพี่เจม
ก๋วยจั๊บหมูตุ๋นก๋วยจั๊บข้อกระดูกหมูครับ
ก๋วยจั๊บเท้าหมู
วันนี้มีมะระด้วยนะครับผมแล้วก็มีถั่วงอกอยู่ด้านหลังครับแล้วก็โหระพาครับผม มา
อุ้ยตักไม่ยากนะ
เฮ้ยหมดเลยเหรอนี่ ฮะ
หมดเร็วจังอะ
คนละ
มีให้ผมเติมไหมเนี่ย
<laughs> คนละสองถุงนี่
ทำไมหมดเร็วจังเลย
มีกระดูกหมูกินหมูเยอะ
นี่ จะได้ทำอะไรหมูหมูเนาะ
อร่อย เนี่ยไม่ได้เติมเครื่องเติมอะไรเลย
อร่อยแล้ว
บอกเติมมั้ยเหรอ
เติมอ่ะ
เนาะ
มันแบบว่าคือมันหวานพอดีอ่ะ
เดี๋ยวได้เปรี้ยวกว่านี้ มีเครื่องนะ เอาก่อน
เติมเลย
เอาเลยเอามา นั้นไม่แซ่บมันก็ไม่อร่อยนะ ต้องเติมนิดนึง
มีผักดองเนี่ยพี่เกม
คะน้า
ใช่ไหมเอาคะน้าเหรอ
ที่เขาแถมมากับ หมูอ่ะ ตัดข้อด้วย
มาเป็นน่องเลย อยากกินอันนี้มากกว่า โอ้ใหญ่
เข้ากันดีนะ ข้าวหมู แต่อันนี้คะน้าครับผม นี่
คนมักคะน้า เอาไม่มี โลหิโลหิ โอ้ย
มันกินง่ายกว่าก๋วยเตี๋ยวนิดนึง เพราะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเส้น
เราไม่ต้องซูดคุณผู้ชมตักใส่ปากได้เลย
หืม
ฮะ
นะ
เราไม่ต้องซูดอะอย่างเงี้ย เราตักใส่ปากเลย เพลินดีวะ
นุ่มมาก ให้มันติดกระดูกนิดนึงให้หมา สงสารหมามัน คากิอร่อยกว่า คากิอร่อยกว่าข้ออีก จริง ถ้าพูดแบบบ้านๆก็ตีนอร่อยกว่า
อ๋อ
ตีนอร่อยกว่านะ
มันหนึบกว่าว่างั้น
มันหนึบกว่ามันเจ็บกว่าเอ้ยไม่ใช่
ฮะ พี่เกมชอบตีนนะคุณผู้ชม ไหน มันนำจังไหน ขอเข้าบ้าง
ฮะ หมดถ้วยแล้ว
ใช่หมดแล้วเติมไป2ถ้วย
มันเลี้ยวแจก
เพิ่มคอลลาเจนคุณผู้ชม โอ้เนื้อมันเยอะกว่า
ใช่ไหมล่ะมันนุ่มกว่ามีรสชาติกว่า
ใช่ นี่ มันมีเอ็นมีอะไรด้วยคุณผู้ชม ต้องซดน้ำไปด้วยอ่ะแซ่บดี ให้ผมเงียนไหมหรือให้เขาหมด
เก็บแต่ถุงยางไว้กินตอนกลางคืนก็ได้
โอ้โห
ไม่ว่าหรอก
ไม่เอาอะ
เราไม่ชอบคะน้าเหรอ
ผมไม่ค่อยกินคะน้าผมชอบกินมะระ
แล้วไม่เห็นกินมาละ
ก็กินนี่เหรอ
อร่อย ผมไม่ชอบกินคะน้า
มันกรอบใช่ไหมล่ะ
มันกรอบ ใช่มันกรอบมันอร่อยอ่ะ
ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจืด คะน้า ชอบแบบเนี้ยของผมเนี่ย อืม
ในถ้วยหมดเลย หั่นเอาหั่นหมดเลยเต้นเลย นั่นแหละเยอะนี่เลย ไม่ได้ทัพพีมาตัก
นี่แหละ หมดช้าดิ ตอนพีหมดเร็วเกิน
ค่อย
ปาด เขาไปสองอันนั่นนะ
กินเยอะน่าจะเด็ก
จริงเหรอ
เยอะ
พี่เกมมากินบ่อยนะทำไมไม่เด็กเลย ผมคิดไปเอง
เด็กสันขวาน จะโดนสันขวาน
เราเห็นกันทุกวันไง
จากที่มันหลุดเพราะกระดูกไก่นะคุณผู้ชมมันจะหลุดเพราะว่าสันขวาน
ไม่เอาเลย
พูดไม่ดี
การที่เราจะพูดเราต้องมีทฤษฎีใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ได้ผิดนี่ก็มันก็จริงนะ
โอ้บอแต่ บูลลี่อ่ะ
ไม่ใช่บุลลี่
บ้าเหรอเอาพี่เอา
เอาเลย
อร่อยนะ ข้อ
ผมเอาไปสองอันแล้ว
ลองกินหมูไปอันเดียวเองนิดเดียว
นี่ครึ่งหนึ่งอะ
ยังไม่หมดเลย ไข่อะไข่ ไข่คนละอัน
ช่วงนี้พี่เกมกินน้อยมากนะคุณผู้ชม กินสู้ผมไม่ได้เลยพี่เกมช่วงนี้ ทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมกินน้อยลง
น่าจะบานเท่ากล้อง
เอาเหรอ
ต้องงดต้องเบาหน่อย ยิ่งผมร้อนอ่ะคุณผู้ชมไปดูในกล้องโอ้โห หน้าทำไมมันบวมขนาดนี้ ไม่เข้าใจ
แต่ว่าตัวจริงอาจจะอันนี้กว่าก็ได้
เอาจริงดีกว่า
อ๋อ
ในกล้องมันบวม
ก็ดีกว่าไง
ในกล้องมันบวม ตัวจริงไม่ได้บวม
อืม แล้วยิ่งร้อนนะ
มาอู้ดีตอนท้ายวะ <laughs> วันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินก๋วยจั๊บด้วยกันนะครับผม
ใช่ปะ
ตอนนี้ก็หมดไปคนละ2ถุงนะครับ อันนี้ก็จะเหลือให้น้องหมานิดนึงนะครับผม กินหมดเดี๋ยวน้องหมาไม่ได้กินข้าวนะครับ โอเคครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม วันพรุ่งนี้เผาทุเรียนนะครับผม สวัสดีครับ
นะครับ